ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญไชยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ที่เข้ามานั้นเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วผมขอใช้เวลาสภาเพียงสั้นๆเท่านั้นครับในเรื่องที่ยังขาดตกอยู่เพียงเล็กน้อยและเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เขาบอกว่าดูอนาคต ให้แม่นยำที่สุดต้องย้อนกลับไปดูอดีตครับท่านประธาน เราไปดูอดีตของหน่วยงานหนึ่งนั่นคือการเคหะแห่งชาติเป็นรัฐวิสาหกิจที่ของบประมาณโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยปี 2566 อยู่ประมาณ 830 ล้านถ้าดู งบประมาณประมาณนี้ก็ไม่ได้มากมายครับ แต่เราไปดูในส่วนที่เขาขอมาเนื่องจากว่าการแข่งชาติต้องไปดูแลที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อย เพราะฉะนั้น ไม่มีเหตุผลอันใดที่ท่านจะต้อง บริหารจัดการให้ที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยนั้นคุณภาพน้อยตามไปด้วย ฝ่ายโสดขอสไลด์ขึ้นนิดหนึ่งครับ อัตราการเบิกจ่ายงบประมาณลงทุน ของงบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปี 61 จนถึงปี 65 ครับ ปี 2561 เกณฑ์การเบิกจ่ายงบประมาณงบลงทุนอยู่ราวๆประมาณ 60-70% ของรัฐวิสาหกิจค่าเฉลี่ยทั้งหมด การเคหะแห่งชาติครับเมื่อปี 61 ครับอยู่เกินกว่าค่าเฉลี่ยนั่นคือเบิกจ่ายไปได้กว่า 89 ที่ผมยกปี 61 มานั้นเพื่อจะยืนยันให้เห็นว่าเคยทำได้ แต่ปี 62 63 64 และปัจจุบันปี 65 ที่กำลังยืนอภิปรายอยู่นี้ เพิ่งจะเบิกจ่ายไปได้เพียงแค่ 9% ครับ ปีก่อนหน้านั้นอยู่ราวๆ 30-40% นั่นคือขอไปเนี่ยเบิกจ่ายไม่ถึงครึ่ง มีอยู่2อย่างครับ ทำงานไม่เป็น กับไม่ทำอะไรเลย ไปดูครับว่าปี 2565 ที่เบิกไป 9% นั้นเนี่ยมีงบประมาณอะไรบ้าง ท่านประธานครับ สไลด์หน้าถัดไปครับงบประมาณรายจ่ายที่ขอมาเมื่อปี 65 reference เพื่อให้เห็นชัดๆว่าอดีตทำอย่างไรและอนาคตจะทำต่ออีกหรือไม่ งบประมาณปี 65 ครับมีรายการวงเล็บ 8 ค่าปรับปรุงบ้านเอื้ออาทรบางขุนเทียน 1 10 ล้าน2แสนบาท เอื้ออาทร 2 12 ล้าน9แสนบาทเอื้ออาทร 3 บางขุนเทียน 11 ล้าน5แสนบาท เราไปดูกันครับว่า3โครงการนี้มีการของบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินไปแล้วไปทุเลาความเจ็บปวดรวดร้าวของพี่น้องประชาชนได้อย่างไรบ้างผมลงไปดูที่โครงการเอื้ออาทร 3 ครับท่านประธาน สิ่งที่เห็นครับ บ้านเอื้ออาทรนี่อยู่ยิ่งกว่าหลุมหลบภัยครับท่านประธาน สื่อมวลชนลองดูภาพ คือเดินไปทางไหนก็กลัวท้องพื้นมันร่วงใส่หัว นี่งบประมาณรายจ่ายขอไปแล้วทำไม่ได้เบิกไป 9% เบิกไปเปรียบประหนึ่งว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย นี่ครับ ไม่ใช่น้อยๆเป็นอยู่หลายห้อง จะบอกว่าพม.ไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่ได้ รัฐมนตรีพม.เองก็มีผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่ในพื้นที่ จะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นพี่น้องประชาชนไม่บอกก็ไม่ได้ จะบอกว่าไม่มีอำนาจก็ไม่ได้เพราะเป็นหน่วยงานกำกับดูแลของพม.จะบอกว่าไม่มีเงินก็ไม่ได้ เพราะสภาอนุมัติเงินไปแล้ว แต่เบิกจ่ายไปเพียง 9% เพราะฉะนั้นปีนี้ปี 2565 ปี 2566 จะมาของบประมาณก่อสร้างจะมาของบประมาณดูแลพี่น้องประชาชนในส่วนของผู้มีรายได้น้อยก็ไม่รู้จะอนุมัติให้ยังไง เพราะให้ไปแล้ว งบประมาณให้ไปแล้วไม่ได้ทุเลาความทุกข์ทรมานของพี่น้องประชาชนเลย พี่น้องประชาชนต้องอยู่ในบ้านเอื้ออาทรยิ่งกว่าหลุมหลบภัยทั้งที่งบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินอนุมัติไปแล้ว อย่างนี้หมายความว่าไงครับ ไม่มีประสิทธิภาพ หรือไม่ทำงานเลย หรือไม่คิดจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเลยจะทำแต่ในส่วนที่ มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจะทำแต่ในส่วนที่งบประมาณการแข่งชาติหาเงินเองได้ 8,000 กว่าล้านก็ใช้ไป 8,000 กว่าล้านก็ใช้เต็มอัตราแต่งบประมาณแผ่นดินที่ขอจากสภาผู้แทนราษฎรที่อนุมัติไปแล้วที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยง กับความเป็นความตายความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนกับล่าช้า ยิ่งคุณเบิกจ่ายล่าช้าไปได้เท่าไหร่ พี่น้องประชาชนก็ต้องทนทุกข์อยู่ขนาดนั้นสไลด์หน้าถัดไปครับ ผ่านไป1 ปีเต็มๆเหล็กมันยังค้ำอยู่แบบนี้แล้วห้องนี้เนี่ย เจ้าของห้องเป็นผู้ชายสูงอายุหนึ่งท่านเก็บหอมรอมริบซื้อไปกำลังผ่อนอยู่แต่ขณะที่ผ่อนห้องนี้ต้องไปเช่าห้องอยู่อีกตึกหนึ่งด้วย ผ่อนก็ต้องผ่อนเช่าอยู่ที่ใหม่ก็ต้องเช่าเพราะไอ้ห้องที่ซื้อการเคหะแห่งชาติดูแลได้ด้อยคุณภาพมาก นี่ที่ผมพูดนี่คือยกตัวอย่างโครงการจากปีที่แล้วมาให้ดู ท่านสสข้างๆผมท่านสสวุฒินันท์บุญชูสสเมืองปากน้ำสมุทรปราการมีเอื้ออาทรอยู่ 3-4 เอื้อนั่งปรึกษาหารือกันก็ไม่ต่างกันแต่ดีหน่อยว่าที่นั่นเขามีระบบบริหารจัดการแต่ที่นี่เนี่ยมีคนใกล้ชิดในกระทรวงพม.ที่ดูแลคุณภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนความมั่นคงของมนุษย์แต่สามารถดูแลให้พี่น้องประชาชนไม่มั่นคงเลย ไปดูโครงการต่อไปครับการเคหะแห่งชาติให้ความสำคัญครับ บอกว่าจะมีโครงการที่จะซ่อมเร็วภายใน72ชั่วโมงโฆษณาอย่างดิบดี ไม่รู้หมดค่าโฆษณาไปเท่าไหร่นี่การเคหะแห่งชาติโฆษณาอย่างดิบดีบอกซ่อมไวภายใน72ชั่วโมงเป็นรัฐมนตรีเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์อยากจะดูแลพี่น้องประชาชน ตั้งงบประมาณไว้2 ล้าน ทำไปทั้งปีเบิกจ่ายไป 45,000 น่าจะเป็นค่า PR ตัวรัฐมนตรีอย่างเดียว ขอไป2 ล้าน เบิกไป 45,000 เหลือเวลาอีก4 เดือนหมดปีงบประมาณ 2565 นั่นหมายความว่าไม่ได้ดูดำดูดีดูแคลนความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างมาก ท่านประธานครับและนี่คือเรื่องที่ผมอยากจะฝากไปยังกรรมาธิการงบประมาณที่จะฟังรัฐมนตรีขายฝันฟังผู้บริหารที่ไม่ดูแลพี่น้องประชาชนในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายในชั้นกรรมาธิการ ซึ่งผมเอง เมื่อปีก่อนก็ได้มีโอกาสนั่งอยู่ในอนุงบประมาณสิ่งปลูกสร้าง เวลามาของบประมาณโอ้โหพูดจา อย่างดีจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนี้จะสร้างอย่างนั้น พอเอาความรู้สึกทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนไปเสนอ ก็บ่ายเบี่ยงถามว่าไม่เรียกว่าบ่ายเบี่ยงได้ไงนี่ผ่านมา1 ปีงบประมาณแล้วเพราะฉะนั้นปี 2566 ขอโครงการอะไร ฝากกรรมาธิการตรวจรายละเอียดให้ยิบ ว่าจะก่อสร้างที่ไหนกำหนดระยะเวลาเป็นอย่างไรแล้วตัวชี้วัดต้องชี้วัดให้ได้ว่าสิ่งที่สร้างสิ่งที่ซ่อมมันตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนหรือไม่ และ การของบประมาณแบบไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนแบบนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะ กดโหวตผ่านวาระหนึ่งในการของบประมาณที่ไม่เห็นหัวประชาชนแบบนี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ